โอเคไป สวัสดีเช้า วันที่ 2 ธันวาคมค่ะ ซึ่งเป็นวันที่น้ำท่วมจังหวัดปัตตานีแบบท่วมเยอะเต็มพื้นที่นะคะ ตั้งแต่ที่ 28 29 30 1 2 วันที่ 5 นะคะ ของน้ำท่วมจังหวัดปัตตานี ถนนทางเข้าเมืองปัตตานียังคงมีสภาพนี้นะคะ มีน้ำท่วมทั้งสองฝั่ง รถเล็กยังไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปได้นะคะ จนถึงที่วงเวียนหอนาฬิกาค่ะด้านในทางด้านฝั่งศาลากลางริมแม่น้ำปัตตานีลดลงบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเส้นทางสายหลักที่จะเข้าเมืองที่จะผ่านหน้าบิ๊กซีนะคะ รถเก๋งยังไม่สามารถไปได้ มอเตอร์ไซค์ไม่สามารถไปได้ค่ะ ซึ่งเนี้ยเป็นเส้นทางมาจากอำเภอหนองจิกก็บางส่วนน้ำบนถนนลดลงบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะยังมีท่วมเป็นจุดๆ โดยเฉพาะเส้นที่ผ่านทางเข้าบิ๊กซีซึ่งเป็นห้าง สรรพสินค้าห้างเดียวในปัตตานีนี่นะคะ ก็รถเก๋งยังไปไม่ได้ รถมอเตอร์ไซค์ยังไปไม่ได้นะคะ ทั้งสองฝั่งจราจรนะคะ ก็ จนถึงหน้าปั๊มปตท.ที่จะมาตรงแยกปาร์ควิว ตรงปาร์ควิวเนี่ยน้ำท่วมลงนิดหน่อยลงแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ น้ำยังไหลเชี่ยวแรง ตรงนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์รถเก๋งยังมาไม่ได้นะคะ ขนาดรถบรรทุกนี่ยังลุยน้ำแบบนั้นเลยนะคะ คนที่อยู่ที่ปัตตานีนะคะ ก็ เช้านี้นี่นะคะ เส้นทางที่จะออกไปหนองจิกไปไม่ได้นะคะ แต่ด้านหลังเส้นฝั่งถนนปากน้ำนะออกไปถนนนาเกลือก็ยังใช้การที่จะไปยังอำเภอสายบุรีและก็ไปยังจังหวัดนราธิวาสได้ แต่เส้นที่มาหนองจิกนะคะ ก็ถนนยังขาดเป็นช่วงๆนะคะ ด้านหน้าตรงเลยแยกปาร์ควิวเข้าอำเภอหนองจิก น้ำลด ลง เป็นจุดๆค่ะและนี่นะคะรถกระบะก็ต้องลุยน้ำมาแบบนี้นะคะ นี่คือสภาพเช้านี้ค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้เราจะหาออกไป อำเภอนอกเมืองที่จะไปดูการช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าเมื่อวานทั้งวันก็ติดอยู่ที่หนองจิกนะคะ นี่ค่ะด้านหน้าโรงพยาบาลเขาเรียกอะไรนะ อันนี้เป็น เบบีศูนย์ อะไรอ่ะ อันนี้สำนักงานปปช.ปัตตานีนี่ค่ะ น้ำก็จะลดลงฝั่งเดียวตรงนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่จะออกนอกเมืองปัตตานีนะคะ ดูภาพไว้นะคะว่าน้ำตรงช่วงตั้งแต่หน้า CS จนถึงเลยจนถึงปตท.นะคะ ตรงนี้นะคะ มารีนาฟู้ดนะคะ จนไปถึงศูนย์มาสด้า ไปเลยแสบไป จนไปถึงศูนย์มาสด้า ยังท่วมนะคะสองฝั่ง ทางหลวงแผ่นดินเริ่มต้นที่นี่ ซอยหนองนี่ซอยหนองจิก14นะคะ ปัตตานีคอนกรีต ท่วมอยู่นะคะนี่วันที่5แล้วนะคะ เส้นทางเข้าเมืองปัตตานีนะคะยัง มีน้ำท่วมนะคะ รวมถึงนี่ค่ะเส้นทางเลี่ยงเมือง418ทราบว่าน้ำลดลงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาไปสำรวจ ตรงแยกฟอร์ดนะคะ ตรงนี้ทางที่จะไปเลี่ยงเมืองไปนราธิวาสยังมีน้ำท่วมนะคะ โอเคตรงไปเลย ค่ะเช้านี้จำเป็นต้องออกไปที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาก็เลยจะสำรวจเส้นทางสายหลักที่จะเข้ามายังจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะหลังจากที่น้ำเริ่มท่วมตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะเส้นทางสายหลักนะคะจากหาดใหญ่เพื่อจะมายังปัตตานียะลานราธิวาสนะคะถนนสายเอเชียที่เราเรียกกันนี่นะคะ ตรงเกาะหม้อแกงเนี่ยน้ำท่วมตั้งแต่ 28 พอ 29 เนี่ยคือทางขาดรถไม่สามารถมาได้ทุกชนิดเพิ่งจะมาวันที่ 30 มาได้ นะคะ ว่า อาจจะผ่านไม่ได้หรือยังเส้นทางหลักที่ปัตตานียะลานราธิวาสจะเข้าหาดใหญ่ นะอันนี้ ตรงด้านหน้า ถนนที่จะเข้าเมืองนะก็ยังมีน้ำท่วมอยู่เป็นระยะนะคะ สลวยนิดนึงเพิ่งจะได้สระผมใจ เตรียมมาที่นี่ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกาจำได้ไหมคะช่วงกลางคืนเราไปอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาค่ะเราไปทำน้ำท่วมยะลาในคืนวันที่ 26 ยะลาก็อยู่เหนือขึ้นไปจากปัตตานีนะคะน้ำท่วมยะลาในประวัติศาสตร์ไม่เคยท่วมในเขตเทศบาลหรือ พื้นที่ตำบลท่าสาปหรือหน้าถ้ำนะคะ ทั้งน้ำฝนแล้วก็น้ำของแม่น้ำปัตตานีที่ล้นตลิ่งก็เลยทำให้ยะลาน้ำท่วมหนักตั้งแต่ 26 21 28 29 30นะคะประมาณ 4 วันน้ำถึงลดแต่ว่าตอนนี้เขื่อนบางลางมีการปล่อยน้ำพื้นที่ที่ลุ่มต่ำของอำเภอเมืองยะลาก็ยังมีน้ำท่วมอยู่ นี่ค่ะจะมีเนินที่ น้ำลดอยู่ฝั่ง เดียวนะคะที่หน้าโรงแรมปาร์ควิวนะคะหน้าด่าน หน้าด่านความมั่นคงที่ ขาเข้าเมืองปัตตานีนะคะ ซึ่งตรงกลางนี้จะมีการทำถนนอยู่ปาร์ควิวน้ำลดแล้วนะคะแต่ว่า ด้านในเนี่ยค่ะ CS ทางเข้า CS น้ำลดลงนิดนึงแล้ว เดี๋ยวจะแวะที่ตรงหน้า หมู่ 4ตำบลตุยงนะคะเพราะว่านัด ทางชาวบ้านที่เมื่อวานเขาขอแพมเพิร์สขอนมไว้เดี๋ยวจะแวะไปเขา นี่นะคะตรงคลอง ดอนรักคลองหนองจิกนี่คลองน้ำก็โอเคเต็มบนถนนน้ำลดลงบ้างแล้วนะคะโดยเฉพาะไอ้ตรงที่เนี่ยค่ะเข้าเขตดอนรัก วันนี้มาสำรวจการจราจรกันนิดนึงนะคะเช้านี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะคะตรงนี้ยังใช้ทางเบี่ยงอยู่ การเข้าออกสมมติว่าคนที่ไม่มีรถส่วนตัวจะมีรถบรรทุกทหารนะคะคอยให้บริการตั้งแต่แยกดอนยางจนมาถึงในตัวเมืองปัตตานีแต่ว่าระยะทาง 20 กว่ากิโล เนี่ยนะคะน้ำจาก คลอง นี่ตำบลดอนรัก ถนนที่ น้ำลดแล้วนะคะชาวบ้านก็จะเอารถเอาสิ่งของมา อยู่บนถนนเพราะว่าด้านในนี่น้ำยังท่วมนะคะ แล้วก็ลึกลงไปก็ยังท่วมสูง แล้วก็กินพื้นที่บริเวณกว้างต่อเนื่องยาวไปเพราะว่าด้านหลังนี้มีคลองชลประทาน นี่ก็ บนถนนก็จะมีเต็นท์นะคะมีส่งของผู้ประสบภัยตอนนี้ชาวบ้านก็สามารถเดินลุยน้ำนะคะมาหาอาหารอะไรต่างๆได้แล้ว ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาก็เรื่องน้ำที่ท่วมอะค่ะ เมื่อวันที่20วันศุกร์ที่29เนี่ยสองฝั่งนี้คือน้ำจนถึงเกาะกลางถนนเลยนะคะน้ำข้ามเกาะกลางถนนไปฝั่งนู้นเลย นะคะคือน้ำเยอะมาก นี่นะคะด้านในโรงเรียนด้านฝั่งนู้นก็ยังมีน้ำนะ ฝั่งหมู่บ้านนี้ก็มีน้ำนี่ก็เป็นชุมชนเป็นตลาด หลายคนก็เอารถมาไว้ข้างบนวันแรกที่เรามา29นี่คือน้ำท่วมอันนี้ในซอยเห็นไหมคะยังเดินลุยน้ำกันอยู่เลย มีร้านค้าพอจะเปิด ขายข้าวได้บ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ถึงสะพานลอยนู่น ไปเลยปะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็ สองฝั่งว่ามันมีเกาะกลางมาเหมือนเป็นเขื่อนกั้นอยู่อะค่ะ คนฝั่งนี้ก็จะรับน้ำแต่ว่ารอบนี้คนอีกฝั่งนี่น้ำข้ามเกาะกลางถนนเลยนะคะ น้ำข้ามเกาะกลางถนนแบบรอไปถ้าใครย้อนไปดูไลฟ์เมื่อวันที่29นี่จะเห็นเลยนะคะว่า น้ำมันเชี่ยวแรงแล้วเรา รถสูงอย่างเงี้ย ก็ไปไม่ได้ ได้แต่รถบรรทุกเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะไปถึงแยกดอนยางได้หรือเปล่า เห็นว่าได้แล้วนะคะสำหรับรถแบบนี้อยากรู้เหมือนกันว่าตั้งแต่วันที่29พฤศจิกายนเนี่ยน้ำลดลงมาหรือเปล่า นี่นะคะโอ้โหพอน้ำลดแล้วก็กลิ่นขี้งัวเต็มเลยนะเพราะว่าแถวนี้เขาก็เลี้ยงสัตว์กัน แพะ เห็นไหมเห็นระดับน้ำไหมคะแค่ริมถนนน่ะระดับน้ำถึงนี่เลยนะคะก็2 เมตรอ่ะ ก็ข้ามเกาะกลางถนนไปเลย วันนี้จ้า นี่ ก็มาตั้งเต็นท์ตั้งโรงครัวกันอยู่บนถนนนะคะ จัดการ นี่ก็คือท่อนไม้ลูกมะพร้าวนี่คือร่องรอยที่น้ำท่วมเพราะว่าก่อนนี้คือเกาะกลางจริงๆเพราะเราจะเห็นรอยของน้ำเนี่ย ตรงขอบเนี่ย ที่เกาะกลางถนนยังปลิวเลยนะคะ เพราะน้ำมันแรงมาก เห็นไหมคะมือแข็งอาจจะส่วนหนึ่งก็อาจจะลากกันมาเพื่อว่าให้น้ำมันระบายออก ไม่ให้เข้าท่วมปั๊มน้ำมันนี่นะคะ ทั่วถึงจริงๆค่ะรอบนี้น้ำท่วมหนัก ระวังเหยียบไม้เว้ย ตรงสะพานลอย เนี่ยน้องเข้ามารออยู่ ใช่ปะ อ๋อนู่นข้างหน้านู่น แล้วเดี๋ยวเข้าไปเอาบ้านแพมเพิร์สก่อนจอดขวาเนี่ย หรือจอดทางนี้เหรอ เออ เดี๋ยวหลบเขาหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ เอาของ
เดี๋ยวคิดอีก
เออชิดโอเค
เดี๋ยวสิบล้อมา
ได้เดี๋ยวขยับหวัดดีจ้าเพราะทีเมื่อคืนกลับมาไม่ทัน
ค่ะค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้เขาขยับรถแป๊บนึง
พี่เคยไปแล้วบ้านหนูที่ว่าที่หนูฉีดยาเป็นผิดการนะที่สายบุรี
เอาเหรอ เอาเหรอพี่เคยไปเยี่ยมเหรอ เออแป๊บนึงนะ พี่ไม่รู้ว่ามันกินอะไรพี่ก็เหมาพี่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเขากินได้หมดแต่ว่าเขาร้องอยากกินนมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่คะสวัสดี
พี่เอาแค่เอาให้มือถือถ่ายมาไม่ทีไหนไอเนี่ยไออะไรอ่ะ
นมเนี่ย
เออนม
อยู่ฝั่งนู้น
ที่น้องที่ฉีด
แล้วบ้านอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในเท่านี้อีกค่ะบ้านหนู
อ๋อ
นมอะไรบ้างพี่
ไม่เอาแต่นมให้น้องเขาเฉยๆเออ
อ๋อนม
เอามาแล้วเอานู้นมาผัดนี่ให้หน่อยนี่ นี่ลองดูก่อนว่ายังไงบ้างนะ
ขอบคุณนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อน มันมีอีกถุงนึง เดี๋ยวพี่จะ บ้านนี้เขาขอแพมเพิร์สด้วยไม่ต้องใส่น้องก็ได้ใส่นมไม่ต้องใส่
ครับ
โชคดีนะขอบคุณค่ะดูได้นะ
ได้ค่ะขอบคุณที่มาช่วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวแพมเพิร์สไปให้ป้า ไม่ต้องพี่จะเอาแค่ไอ้แม่กดมือถือ
แพมเพิร์สแล้วอะไรอีกพี่
เออ
มีอะไรอีก
ฮะ
แล้วแพมเพิร์สแล้วมีอะไร
ไม่เนี่ยพี่จะเดินเอาแพมเพิร์สไปให้ตรงบ้านนี้อ่ะ
มีแพมเพิร์สอย่างเดียวใช่ไหม
เออแพมเพิร์สอย่างเดียว ใช่ไม่เป็นไรฝากแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะไป จะนะ
พอดีแกกำลังทำความสะอาด
ได้เดี๋ยวไว้ค่อยหามาให้เพิ่ม ค่อยหามาให้เพิ่ม
เมื่อวานที่น้องบอกที่น้องเอาเป็นลังนั้นมีน้ำมีกู้ไฟเอาไปให้แก
เมื่อวานได้นิดเดียว ขอบคุณฝากด้วยนะค่ะ จ้าเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวไป จะมา <laughs> ไม่มีของอะไรแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ ลดลงหน่อยนึงแล้วนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปโทรศัพท์
เดี๋ยวผม
อ๋ออาจจะต้องใช้เดี๋ยวต้องพักอะไรก่อน น้ำเย็นมากเลยอะ โอเคอาจจะเดี๋ยวอาจจะพักรายงานช่วงนี้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวจะใช้ โทรศัพท์นี้ติดต่อจุดที่จะแวะเอาของไปให้เช้านี้นะคะนัดเขาไว้ขอบคุณค่ะ